เอ้ย
บอล
ครับ บอล
บอลอยู่ไหน อยู่ไหน
ดูข้างนอกดิ
นี่บอก
ไม่ใช่นี่ปืน หลานชาย
บอลเหรอ
บอลไหนครับ
บอลนะ
ไม่ใช่แป๊บนึง
ออกมาออกมา ออกมา ออกมาออกมา นั่งลงนั่งลง
ไม่หนี ผมไม่หนี
นั่งนั่ง
นั่ง
เดี๋ยวผมขอเยี่ยวก่อนได้ไหมพี่ผม
เดี๋ยวให้เยอะเดี๋ยว
อันนี้นะเป็นหมายจับ ศาลจังหวัดราชบุรีนะ
ครับ
วันที่ 21 กรกฎาคม ปี 66 นะ ข้อหานะ
ครับ
พยายามกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 13 ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนเอง เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งแล้วนะ
ครับ
มีโอกาสคุยกับผู้การแค่ครั้งเดียวนะ
อยู่บ้านผมก็โดนเงี้ยพี่
ไม่เข้าใจ
โดนถูกกระทำ ตอนอายุ12เงี้ย ทีเราไปเล่นน้ำตกหรือไปกับเพื่อนหรืออยู่บ้าน ไปเล่นน้ำด้วยกันเขา คอผมเอา
ตอนบอลอายุ12
ครับ ช่วงวันหยุดโรงเรียนหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ย เขาขอผมเอาแล้วเวลาเอาไปแบบ ผมเจ็บผมก็วิ่งไปบอกแม่
คนที่ทำกับเราเนี่ยอายุเท่าไหร่
รุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกัน
ครับ
ดำเนินคดีหรือเปล่า
ก็ตอนนั้นแม่เขา ไปแจ้งความตอนนั้นผมตอนอายุ12ผมไม่ได้รับรู้อะไรเลย เขาก็ไปแจ้งคือเป็นบ้านใกล้กันนี่แหละเขาก็ไปว่า
เรารู้สึกยังไงเมื่อโดนเอาทาง ประตูหลัง
เจ็บครับ
รู้สึกยังไงตอนนี้ยังรู้สึกอยู่ไหม
คือมันฟังมาตลอดเลยพี่แล้วทุกวันเนี้ยมันก็เนี่ยติดมาตลอดเลยเป็น
ฝันร้ายใช่ไหม
ครับริดสีดวงทวารมาตลอดเลย
เมื่อเราฝันร้ายแล้วทำไมเราไปทำกับเหยื่อคนอื่นแบบนี้ รู้ว่าเราไม่ชอบเป็นฝันร้ายแล้วไปทำกับเด็กคนอื่นแบบนี้ทำไม
คือช่วงนั้นผมไอ้นี่ไงคือเลิกกับแฟนด้วยอะไรด้วยเงี้ยแล้วผมขาดความอบอุ่นทางบ้าน คือเวลามีปัญหาอะไร
รู้ว่าเรา เหงาเปลี่ยว
ครับ
แต่ทำไมต้องทำกับเด็กทางประตูหลังเหมือนที่เราโดนทำล่ะ
ผมโดนมาเงี้ยแล้วผมทำอะไรไม่ได้เงี้ยเราก็ ลองทำคนอื่นบ้างแต่เวลาเราทำไปแล้ว เราคิดทีหลังปุ๊บมันไม่ใช่เลย
เราแก้แค้นผิดคนนะ
ครับ แต่นี้เราคิดไปคิดมา
อายุ13อายุ10ขวบ11ทำไมต้องเป็นเด็ก
คือเมื่อก่อนผมเป็นแบบยังไงเป็นคนรักเด็กอ่ะคือเราอยากมีลูกผู้หญิงอะไรเงี้ย
ถ้าเรามีลูกผู้หญิงแล้วโดน คนร้ายเนี่ยล่วงละเมิดประตูหลังเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง
เสียใจครับ
เสียใจยังไง
เจ็บแค้นครับ
เราก็เคยติดคุกในข้อหานี้มาทำไมไม่เลิกอ่ะ
ก็คือที่ผมเลิก ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วทีเนี้ย
นั่นเราก็เรียกไม่เลิก
ครับ คือผมรับปากผู้การได้ไหมครับ
ว่า
ผมรู้ผมทำผมยอมรับผิด แต่ผมอยากให้ผู้การให้โอกาส สักรอบหนึ่งถ้าผมพลาดไปอยู่ข้างในแล้วใช้ชีวิตอยู่ข้างใน ผมขอรับปากถ้าออกมารอบนี้ ผมจะไม่ทำนั้นอีก
ผมจะให้โอกาสบอล
ครับ
ถ้าบอลพูดความจริง ผมไม่เชื่อหรอกว่ามีแค่ เด็ก11ขวบข้างบ้านนะ ผมไม่เชื่อ ถ้าสำนึกก็ต้องเล่าความจริงมา ทุกคนพร้อมให้โอกาสเรามาเนี่ยมีใครทำร้ายร่างกาย
ไม่มีครับ
มีไหม
ไม่มีครับ
ผู้การพูดกับเรา
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
แต่สิ่งที่เรามันทำมันไม่ดีนะ
ครับผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ดี ผมนั้น ก็อยากให้ผู้การให้โอกาสผมสักครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องมาขอโทษผมคนที่เองต้องขอโทษคือใครรู้ไหม
สังคมครับ
ผู้ปกครองแล้วก็เหยื่อ
ครับ
เองจะขอโทษผู้ปกครองของเด็กๆที่เองไปทำมันเนี่ยยังไง
ไปกราบขอขมาครับ
แล้วจะพูดว่าไง
สิ่งที่ผมทำกับลูกกับหลาน ของผู้ปกครอง สิ่งที่ผมทำไป ผมยอมรับผิดผมขอโทษและจะไม่ให้เกิดอีก
จำคำพูดไว้นะ
ครับ
จำคำพูดไว้ดีๆนะบอลนะ
ครับ ผมรับปากผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมให้สัญญากับผู้การตรงนี้เลยครับ